กีฬากับ Champ Peerapol คุณผู้ชมครับวันนี้วันศุกร์ต้องให้กำลังใจกันนะครับว่าไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ ล่าสุดนะครับในช่วงนัดอุ่นเครื่องก่อนเปิดฤดูกาลเชลซีทีมอันดับที่ 5 ของโลก ต้องแข่งกับทีมนิวยอร์กที่อเมริกาอันดับที่ 601 ของโลก อันดับโลกต่างกัน 596 อันดับ แต่มาดูกันสิครับว่าแมตช์นี้ เกิดอะไร เชลซีครับแชมป์พรีเมียร์ลีกในชุดน้ำเงินนะครับส่วนนิวยอร์กของอเมริกาในชุดขาวแค่ 26 นาทีโลอิก เรมี่กองหน้าเชลซีซัดนำก่อนแล้วครับ1-0 แต่ดูเหมือนเชลซีจะชิลไปนิดครับติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกอุ้ยคืนเบานะครับโดนแฟรงคลินแคสเทลานอส1-1ครับแล้วเดี๋ยวดูความกระหายในประตูความกระหายในชัยชนะมันต่างกันฮะเชลซีมาบ้างเดียโก้คอสตาโขกคานคอสตาซ้ำโอ้โห โอ้นี่ ดูเหมือนกับแหมน้ำหนักเพิ่มมาเยอะเลยทีเดียวนะครับ ทางด้านนิวยอร์กครับไทเลอร์แอดัมส์ครับขวิดเป็น2-1 นาทีที่ 69 นะฮะเชลซีงานเข้าแล้วนะฮะและ 3 นาทีถัดมาเชลซีเคลียร์ไม่ขาด ตะข่ายก็เกือบขาดเลยฮะ ชอนเดวิส 3-1 แล้วนะครับ2 นาทีถัดมาเชลซีสู้ครับแอแดงอาซา พื้นที่อาซาไล่มา2-3 แต่ 2 นาทีถัดมาอีกแล้วอันดับโลกไม่สำคัญฉันยิงเธอชอนเดวิสครับซัดเบิ้ลคนเดียว2ประตูทีมอเมริกานิวยอร์กชนะแชมป์จากอังกฤษเชลซีไป 4-2 มูรินโญ่เซ็ง นี่แหละครับที่เขาบอกกันว่าคนเรามี2มือ2เท้าเหมือนกันฉะนั้นอันดับโลก ranking อย่าไปสนใจหากเราจัดไปสิ่งมหัศจรรย์นั้นเกิดขึ้นได้เสมอคุณผู้ชมครับอีกเรื่องหนึ่งครับคุณผู้ชมครับก็คือนักบอลเบอร์หนึ่งของโลกในสายตาหลายๆคนเลโอเนลเมสซี่ คำว่าเมสซี่จริงๆเนี่ยคุณผู้ชมครับมีอีกหนึ่งความหมายแปลว่าเละเทะนะครับถ้าเกิดบอกว่า your room is so messy ก็คือห้องคุณทำไมมันเละอย่างนี้แล้วก็ล่าสุดคุณผู้ชมครับเลโอเนลเมสซี่เละฮะโดนวิจารณ์เละตุ้มเป๊ะเพราะ คำนี้ฮะกาละเทศะเกิดอะไรกับเทพเจ้าลูกหนังตอนนี้เละ ล่าสุดครับเมสซี่ถูกเชิญไปโชว์ตัวที่กาบอนนะครับประเทศในแอฟริกาแล้วดูพี่แกแต่งตัวครับใส่กางเกงยีนขาสั้นกับเสื้อยืดนะครับ คนที่กาบอนก็เลยไม่พอใจนะครับพูดประมาณว่าพระเจ้าแห่งโลกฟุตบอลมาที่ประเทศเราทำตัวเหมือนกับมาเที่ยวสวนสัตว์ไม่โกนหนวดแถมยังเอามือล้วงกระเป๋าเหมือนกับกำลังจะหาถั่วมาเลี้ยงสัตว์เหรอ เมสซี่คุณเป็นเศรษฐีระดับพันล้านคุณไม่มีสิทธิ์จะมาปรากฏตัวต่อหน้าเจ้าหน้าที่ระดับสูงของประเทศเราโดยการเอามือล้วงกระเป๋ากางเกงขาดขาดไว้ ประเทศเราไม่ใช่สวนสัตว์ เราไม่พอใจกับทัศนคติของเมสซี่และขอประณามความหยาบคายของนักเตะที่ไม่ให้ความเคารพต่อชาติที่ต้อนรับเขาเลย ไม่ว่าคุณจะเป็นใครนะครับโกนหนวดโกนเคราแต่งตัวสุภาพทุกอย่าง